สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ วันนี้นะคะ พามาเที่ยวหลังบ้านสวนดอกรักนะคะ สวนดอกรักไหว้พระนะคะ บรรยากาศดีมากเลยจ้ะ ทุ่งนายามเย็นนะคะ ปุ๊กก็พาเดินเที่ยวดีกว่า ลมจะเข้าไหมเนี่ย ลม ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ แต่กลัวมันก็จะเข้ามันจะหนก หนกหูนะคะ เป็นไงคะ ดินแตกระแหง บ้านปุ๊กฝนไม่ตกเลยนะคะ ไม่ตกเลย เมื่อวานว่ามีฝน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ตกเลยจ้ะ ไปตกที่ไหนก็ไม่ทราบนะคะหา Google ไม่เจอสงสัย Google ไปเที่ยวนานู้นนะ Google น่าจะไปเที่ยวนานู้น เห็นไหมเอ่ย ซูมบ้านหลังงาม ซูมบ้านหลังงาม อันนี้เราก็ มันจะย้อนแสงนิดหน่อยเนาะอันนี้ก็จะเป็น โคก โคกไผ่ หนึ่งร้อยปี ปุ๊กว่าน่าจะ จะฝ่าแล้วนะคะ เพราะว่า ตั้งแต่ปุ๊กเกิดมาปุ๊กก็เห็นแล้ว ตั้งแต่คนที่เขาเกิดมาก่อนเขาก็เห็นว่ามีอยู่แล้ว ตอนนี้พ่อปุ๊กเจ็ดสิบฝ่า เขาบอกว่าเกิดมาเขาก็เห็นอยู่แล้ว แปลว่ามันต้องร้อยฝ่าปี แน่เลย โอ้โห ระแหง ระแหง หา Google นึกว่า Google มา แดดส่ง นี่นะคะ แดดส่งมากเลย มันย้อนแสง ไม่เห็นภาพสวยๆเลย ต้องมาตอนเช้า ตอนเช้าบรรยากาศจะสวยมาก มาดูสวนดอกรักดีกว่า สวนดอกรักเขาปลูกไอ้นี่ด้วยนะคะ ในทำในร่องเขาปลูกผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งแก้วสวยมากเลยยอดงามๆ อันนี้โพพระ โพพระต้นใหญ่มาก สวนดงรักหมดเลยนะคะ บ้านหลังงาม มีมาถ่ายละครด้วยนะคะ บ้านหลังงาม นี่นะคะ เห็นแต่หลังคา ค่ะ ตอนเย็นเย็น ตอนเย็นเย็นอากาศสู้ตอนเช้าไม่ได้เลย ตอนเช้าอากาศดีกว่า มองไปบรร บรรยากาศก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนเย็นธรรมชาติ ดินแตกระแหง พระอาทิตย์ กำลังจะตกดินนะคะ พากลับแล้ว ปุ๊กว่าตอน ตอนเช้าหน้าไอ้นี่กว่า น่าถ่ายมากกว่า ตอนเย็นไม่ค่อย น่าถ่ายบรรยากาศ มองบู มองหมู่บ้านไม่เห็นเลย ไปทางนี้ดีกว่า ทางไหนบ้านปุ๊กเอ่ย อันนี้ต้นโพหลังบ้านปุ๊กนะคะ ห่างประมาณสัก ห้าสิบเมตร อันนั้นหลังคาบ้านน้องชายปุ๊ก แถวแถวนี้แหละบ้านปุ๊ก บรรยากาศทางนั้นเลย ธรรมชาติ บรรยากาศดีๆ บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจัง แอบมองน้องทางหน้าต่าง ตั้งแต่เช้าจนเย็น แหวกม่านมองดู ตอนเย็นลิ้นเริ่มพันแล้ว ลิ้นเริ่มพัน หืม ทำยังไงดี ตอนเย็นตกเย็นทีไร กินไม่ได้ กินไม่ได้ เดี๋ยวกินสักกรึบเลยนี่ เนาะ ดูดิ มันอาจจะเลิกพันก็ได้ โคกนี้เย็นๆปุ๊กไม่ค่อยกล้ามาเท่าไหร่ มันเป็นโคกสมัยโบราณ ก็เลย กลับก่อนดีกว่า อืม เป็นไงมั่งคะ สมุทรสาคร แดด ปุ๊กเห็นต่างจังหวัด ฝนถล่ม ลูกเห็บถล่ม พายุ โห น่ากลัวมาก พอเห็นแล้วก็ไม่อยากให้มาตกสมุทรสาครเลย กลัว หลังคาปลิวนะคะ แต่มาก็มาเบาๆก็พอ ไม่ต้องมาเยอะ ไม่ต้องมาเยอะแยะขนาดนั้น ตกแค่ให้มันชุ่มชื่นหัวใจก็พอนะคะ เขาปลูกบวบ ปลูก ปลูกบวบ กับ ดอกรักไว้ด้วยกันบวบมันก็เลื้อยเต็มเลย ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย น่าขอเข้าไปทำพันธุ์แท้ ได้ไม่ต้องไปซื้อพันธุ์ลูกมันใหญ่ดี นะคะ น้ำอยู่ไหนเอ่ยหิวน้ำแล้ว เฮ้ยบรรยากาศ ต่อไปจะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้อีกหรือเปล่าเนาะ ธรรมชาติสวยๆนกนกฝักร้อง นกฝักร้องใหญ่เลย อพอนั้นภาพก็ตัด มัวไม่สวยอีก อันนี้ล่อง รอยร่องรอยอะไรเอ่ย รถ รถเกี่ยวข้าว บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริง เขาเรียกอะไรนะเขาร้องยังไงปุ๊กก็ลืม บ้านร้อง <coughs> นะลิ้นพันนะทำไง ไปเอามาสักขวดสิ เดี๋ยวก่อน เริ่มโมโหแล้ว บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจังแอบมองน้องทางหน้าต่าง ตั้งแต่เช้าจนเย็น แหวกม่านมองดู อดสู้เหลือจะลำเค็ญ เกี้ยวก็เกี้ยวไม่เป็นได้แต่แอบมองน้องอยู่ทุกวัน เห็นน้องเดินเปลี่ยวเปลี่ยวใจพี่อยากจะทักแต่แล้วก็ต้องชะงัก ชะงักแค่นี้ละค่ะ หิวน้ำแล้ว เดี๋ยวไปขอกินน้ำก่อนเอาน้ำไว้ตรงนู้นนะคะ คอมันแห้ง ปุ๊กว่ากับข้าว เขาใส่เครื่องปรุงเยอะแน่เลยพวก รสดีพวกผงชูรสอะไรเนี่ยปุ๊กซื้อมากิน มันคอแห้งคอแห้งเป็นผงเลย กินน้ำวันหนึ่งหลายขวดใหญ่เลยนะปุ๊กอะ ค่ะ นี่น้ำ น้ำปุ๊กปุ๊กเอามาวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวปุ๊กขอจบคลิปก่อนนะคะกินน้ำก่อน เวลาพูดไปก็หอบนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชมขอบคุณจ้า บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปุ๊กด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ โคก ไผ่ร้อยปีจ้ะบ๊ายบาย